ชมเช็ดเท้านะครับ ก็เป็นงานฝีมือของ หมู่บ้านลำปางหลวง ช่วงยามเช้านี่ยัง ร้านก็ยังมีไม่เยอะนะครับ ก็เป็นของฝากนะครับ แม่ค้าก็กำลังเตรียมของจัดของขายกันอยู่นะครับวันนี้ มีหลายอย่างครับ
หลายอย่างค่ะมีข้าวแตนมีแคบหมูค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม แคบหมูน้ำพริกหนุ่มแม่ค้า
ค่ะ ค่ะสามถุงร้อยจ้า
ของร้าน ร้านดวงดาวนะครับ
ค่ะร้านแคบหมูดวงดาวค่ะ
สนใจ ก็ติดต่อมาทางเบอร์นี้นะครับ
ค่ะแคบหมูค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม สี่หนึ่งหก
โทรสั่งได้นะคะส่งด้วย
สามารถโทรสั่งได้ เดี๋ยวลองสัมภาษณ์ลองถามแม่ค้าดูนะครับ
ค่ะ
แม่ค้าครับชื่ออะไรครับ แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ค่ะ อ๋อชื่อน้อยค่ะ
ป้าน้อยเนาะ
ค่ะ
ป้าน้อย ขายมานานหรือยังครับ
ค่ะนานแล้วค่ะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ขายมาสามสิบกว่าปีนะครับ
ค่ะ
ตอนสมัยก่อนที่ผมเคยมา นั่งดีดซึงสีสล้อกับตาสีวันนะครับ
เออตาสีวันอ่า ตาสีวัน
จนมาบัดนี้โอ้โหร้านเยอะแยะ
เออเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงหมดแล้ว
สามารถ
เปลี่ยนแปลง
สามารถติดต่อสั่งซื้อยังไงครับ ถ้าสนใจ
อ๋อ ใจติดต่อได้ตามเบอร์นี่แหละค่ะตามเบอร์
จะให้ติดต่อยังไงครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรนะครับมาหาป้าน้อยนะครับ
ค่ะเบอร์โทรนี่แหละค่ะของร้านเนี่ยดวงดาวนะคะ
บริการยังไง ร้านดวงดาวบริการยังไงครับ
ค่ะ เขาส่งอะไรนะ
บริการยังไงครับ ส่งยังไงครับ
ส่ง
ถ้าสั่งซื้อมา
ส่งอะไรนะของเขาเคอรี่อะไรอ่ะ
ส่งเคอรี่ส่งเคอรี่ให้ได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่าส่งค่าบริการล่ะครับ
ค่าส่งจ่ายเองนะคะ
อ่าคิดค่าส่งปลายทาง เก็บเงินปลายทางด้วยไหมครับ
ค่ะ เก็บปลายทางค่ะ
เก็บเงินปลายทางได้นะครับ
ค่ะ
ร้านดวงดาว
ดวงดาว
มีทั้งแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
หมูมีไส้อั่วไส้อั่วอะไรก็มีนะคะ
ไส้อั่วก็มีนะครับ
อ่า ไส้อั่วเนี่ยแหละค่ะร้านใหญ่ๆร้านอยู่ข้างในเนี่ย
ครับมีร้าน
ค่ะร้าน
มีร้าน มีร้านใหญ่อยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะนี่แยกออกมาขาย
อ่าครับนี่แยกออกมาอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อบริการให้ อ่าเพื่อนๆสมาชิกที่มาท่องเที่ยววัดนะครับ ก็จะ อยู่จุดนี้นานเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าอากาศตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ตรงนี้มีแดดพออุ่นได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ติดตามช่อง YouTube นะครับ Pkbee Lifestyle นะครับ
หน่อขึ้นมาเอาพี่เห็น ไหมเออไหม มีแคบหมูไส้หมูอัวข้าวแตน สั่งก็มีตามเบอร์โทรนั่นแหละค่ะ เขียนอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ฮะ
สำหรับตรงช่วงนี้นะครับ ก็จะเดินจากลานจอดรถขึ้นมานะครับ เดินตรงไปตามทางนะครับ ตรงเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปนิดนึงก็จะไปบริเวณหน้าวัดนะครับ มีอะไรให้ชิมเยอะแยะ มีให้ทานเยอะแยะครับ เดินทางมาจาก สถานที่ไกลๆนะครับ ก็ มีสินค้ามีบริการนะครับ นี่ก็เป็นของฝากจากลำปางเหมือนกันนะครับข้าวแตนนะครับ ข้าวแตนข้าวตังนะครับ ข้าวแตน น้ำแตงโมนะครับ
อ่าห้าถุงร้อย
ราคาห้าถุงร้อยนะครับ
ถูกถูกลำปางถูกนะ
ของฝากจากลำปางนะครับ มีเวลาสั่งซื้อได้ไหมครับ
สั่งได้ค่ะออนไลน์ได้ส่งได้นะคะ
สั่งได้นะครับ สั่งได้แม่ค้าส่งให้ได้นะครับ เก็บเงินกันยังไงครับ เก็บเงินปลายทางมีไหมครับ
มีเงินปลายทางค่ะ
เก็บเงินปลายทางครับ ส่งเคอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่งแฟกซ์ค่ะ
ครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะติดต่อมาทางไหนนะครับ ให้ติดต่อมาทางไหนครับ
ติดต่อมาทางร้านเลยค่ะ
ร้านอะไรครับ
ข้าวแตนเนี่ยแหละ
ชื่อร้านข้าวแตนหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวง ติดต่อหาแม่ค้าชื่ออะไรครับ
อินทิราค่ะ
แม่ค้าพี่อินทิรานะครับ เบอร์โทรครับ นะคะฝากเบอร์โทรเลยครับ ช่อง Pkbee Lifestyle ครับ
ศูนย์เก้าสี่หกสี่สองสี่เจ็ดห้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
หกสี่สอง
หกสี่สอง
สี่เจ็ดห้าสี่ค่ะ
สี่เจ็ดห้าสี่
อ่าห้าถุงร้อยค่ะราคามาตรฐานเลยค่ะ
ครับ ห้าถุงร้อยสั่งเยอะๆก็ได้นะครับ บริการส่งเคอรี่เก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าส่งคิด ค่าส่ง ค่าส่ง
ตามจริงค่ะ
ค่าส่งตามจริงครับ บวก บวกให้ลูกค้าเป็นคนจ่ายนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับแม่ค้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงติดตามรับชมนะครับ
ค่ะ
ช่อง Pkbee Lifestyle YouTube นะครับ
ค่ะ
ติดตามช่อง YouTube ได้นะครับ
ค่ะ
ช่องใหม่ครับ ช่องใหม่ฝากช่องด้วยนะครับ ก็มีคนดูอยู่ หมื่นกว่าคนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่าความเคลื่อนไหวของลุงพลป้าแตนนะครับ
อ่าลุงพลป้าแตนเหรอคะเป็น
เพราะว่า
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าตัวเองนี่ก็ อ่าไม่ได้เป็นครูแล้วนะครับ ตอนนี้ ชอบตกปลานะครับ บ้างเว้นก็มาเที่ยวชมวัดนะครับ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปดูภาพวาดมานะครับ ตามคำขอนะครับ ขอบคุณครับแม่ค้าครับ ก่อนที่จะขึ้นไป ไหว้สักการะพระธาตุ ลำปางหลวงนะครับ ก็จะมีบริการนะครับ สินค้า บริเวณด้านล่างนะครับ สินค้าของฝากจากเมืองลำปางนะครับ ล้ำลำนะครับ แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
เออ อันนี้เมี่ยงคำนะครับ
ครับเมี่ยงคำครับแม่ค้ากำลังตั้งร้านอยู่นะครับ ช่วงสายๆนี่ก็พร้อมบริการนะครับ ยามเช้า ท่านที่เดินทางไกลมาจากทางต่างจังหวัดทางกทมนะครับ แวะ ชมสินค้าของลำปางได้นะครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับช่อง Pkbee Lifestyle นะครับ ช่อง Pkbee Lifestyle ลูกหลานของเกาะคานะครับ ช่วงวันนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยม พี่น้องชาวลำปางหลวงนะครับ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปชมภาพกิจกรรม บ้านจามเทวีกับบ้านใต้มานะครับสองจุดนะครับ ที่ มีการ วาดภาพกิจกรรม เมื่อประมาณวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ครับเดินทางมาจากทางไกลหิวเมื่อไหร่นะครับ แวะเลยนะครับ มีทั้งมันทั้งเผือกทั้งกล้วยนะครับ อันละสิบบาทนะครับ ก็ก่อนกลับบ้านก็แวะดูนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่ากลับไปด้วยนะครับ หายากเหมือนกันนะครับ น้ำผึ้งป่าครับ ปัจจุบันนี้ ครับบรรยากาศช่วงวันนี้นะครับ เป็นวันธรรมดานะครับ ยังมีทัวร์มาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ บริเวณนี้ก็จุดทางเข้านะครับสำหรับ ที่จอดรถนะครับ สามารถรองรับ รถได้มากมายนะครับ
ยายพยอม
ยายพยอมนะครับ ยายพยอมก็ คุ้นเคยกันเห็นหน้าเห็นตามาหลายปีดีดักแล้วนะครับ
มาแล้วเหรอ
ช่วงก่อนๆมานี่ ต้องถือกระจาดนะครับ ใส่แล้วก็เดินให้บริการลูกค้านะครับ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เดินแล้ว
ปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้มีนโยบายจากของทางวัดนะครับ ต้องขายเป็นจุดนะครับ ขายเป็นจุดมี สถานที่เป็นจุดให้บริการชัดเจนนะครับ ปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดนะครับ ช่วงบรรยากาศยามเช้าของวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ มีบริการนะครับรถม้า พาเที่ยวชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ
เย็นค่ะมันเย็นค่ะ รางวัลจ้ารางวัล
ครับในช่วงของบรรยากาศ นักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ มาจาก สถานที่ต่างๆมากนะ มากมายนะครับ
สายตาดิซื้อ
สวัสดีครับ คุณลุงครับสวัสดีครับ
อ่ะ หูไม่ดี
สวัสดีครับ ยังจำกันได้ไหมครับ
หูแกไม่ค่อยดี
ยังจำกันได้ก็ จำได้ก็
เออ
จำได้ก็ นะ
นี่แหละอยู่บ้านย่า
นะดีๆถึงฟังครับ
สำหรับคลิปนี้ Pkbee Lifestyle ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ